ก็กลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ไปอยู่กันในช่อง Bananaanddino วันนี้ผมมาที่ด่านนี้ครับ นี่คือด่านแข่งรถดวลมัน แสดงฝีมือความโหด ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมคิดว่าผมตอนเรียกรถตรงไหน มีเลสพาว
ไปส่งของ
teleport แล้วก็ teleport ไม่รู้ว่า teleport ไว้ทำอะไร นั่นนี่คือสภาวการนะครับ
กลับมาไหม
กดคลิกเข้าไปเลย นี่กดคลิกเข้าไปแล้วก็จะเขียนว่า
วันนี้
โอเค จะทำถนนใหม่ โอเค อันนี้คือโอเซนเดอร์นะครับ นี่ผมจะเอาตัวนี้ตั้งแต่แรกเลย น่าจะไก่อ่อน โอ้ยไก่อ่อน ไม่น่ามารีวิวเลย บ้านผมมาไม่อยากมีรถอะไรแบบนี้หรอกแต่อย่างงั้นน่ะอย่าไปดูถูกรถเลยแหละ เอ้ย โอ้ยเขาขับแรงเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมมันขับอยู่ช้าๆจัง โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยนี่มันรถซุปเปอร์ไซย่าเราเป็นซุปเปอร์ไซย่าว้า บ้าพลังเกินไปหรือเปล่าเราไม่ใช่เป็นซุปเปอร์ไซย่าเอ้ยมีรถตำรวจด้วย คุณตำรวจไม่อยู่ด้วย โอ้โห ขโมยรถตำรวจเอ้ยเอ้ยคุณตำรวจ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 เอ้ยอย่าขับชน ไม่คิดจะขับชนหรอก โอ้โหดิบสนุก ดิบสนุกเลยคุณตำรวจโอ้คุณตำรวจ ลงมาแล้วเอ้ย พี่ครับขอไปด้วยขอไปด้วยขอไปด้วยคน <laughs> ไม่รอกันเลย คนสมัยนี้เนี่ย งั้นไปต่อกันเลย ECHO ชื่ออะไรนะ ESO ECHO คืออ่านมันอ่านว่าอะไรเนี่ยนนนนนน รถเร็วโอ้ยประเดี๋ยวแป๊บเดียวประตูหักเลยโอ้ยจะขับ ไอ้ชนกันเหรอจะอยาก เฮ้ยเป็นว่านายคนเดียวเลยทำฉันชนเฮ้ยอย่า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 ซ้ำไง เบรกไม่ทันโอ้โหรถอะไรเนี่ยไม่มีเบรกเลยไม่มีเบรกเลยจนกว่าจะชนของโอ้ยโอ้ยอย่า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  โอเค อยู่ไป ไปไปไปมัน จำ โอ้ ล้อพังโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรเดี๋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 ยทำไมรถมันแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะอะไรมันแปลกๆอ่ะมันเป็นอะไรเฮ้ยฉันบอกให้ไปทางนู้นไปทางนู้นแล้วไอ้รถ มันเอียงอ๋อฉัน teleport เหรอโอ้ยสภาพไหนก็ได้ โอ้ได้รถคันใหม่สักที โอ้เราได้รถฟรีมาหรือว่าเราจะ เพื่อน นายทำแบบนี้ใช่ไหม มาเอาอย่างนี้ใช่ไหมมันกันเลยพวกตืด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 โอ้ดิบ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 เวียงหัวเวียงหัวเวียงหัวโอ้โอ้โอ้เกียขอบคุณมาก ขับไปละบ๊ายบาย เก็บรถไฟพังแกประกาศทำรถไฟพังดูสิ สารซื้อมานานไม่ฉันโดน มีตำรวจอยู่แถวๆนี้ด้วยใครยิงใครยิงตำรวจแน่เลยโอ้ยไปแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไปยอมแล้วครับยอมแล้วครับโอ้ยคุณตำรวจอย่ายิงผมอย่ายิงผมอย่ายิงผม โอ้ยโอ้ยโอ้รถพังทันทีโอ้โหใครยิงบาตูก้าใส่หน้าเนี่ยต้องไปด่าแน่ๆยามแล้วครับคุณตำรวจไม่เห็นมีตำรวจมาเลยโอ้ยเรารถ ไม่มาไม่รอดไม่รอดไม่รอดคุณตำรวจโอ้ย คุณตำรวจมาเลย ไปโรงพักกับฉันเดี๋ยวนี้ไม่ไป จะยืมรถคุณตำรวจโอ้ยตายเลย คุณตำรวจยิงใครทหารยิงหน่อยไอ้เจ้าทหารจะต้องไปกลับชาติไปเกิดใหม่เลยโอ้ยเป็นบ้าอะไรเนี่ยไอ้เจ้าทหารจะต้องใช้กรรมฉันจะชนนาย ใครเป็นคนทำให้ฉันตายรถตำรวจนั่นแน่ๆชนเราโอ้ยรถตำรวจนั่นมันพังไปแล้ว งั้นไปต่อกันทอนต่อไปกันเลยแท็กซี่ แท็กซี่โอ้โห โอ้ย ฉันตกเผลอต่อยมันเหรอใช่ฉันเผลอต่อย ไปกันไปกัน เข้ามาข้างในเอ้ยแล้วตำรวจอย่ามา นี่เอ้ยมันขับ บีบแตรได้ด้วย นะครับบีบแตรฮอน บีบแตรไปด้วยซ่าตำรวจหน่อยเราเดี๋ยวเราต้องแสดงเป็นมาเฟียระดับโลกให้ดู นั่นมาดิมาดิมามัน เอ้ยหลีกทางหน่อยเอ้ยหลีกทางหน่อยเอ้ยหลีกทางคนนะ ไล่ไปเอ้ย เอ้ยตำรวจคันนี้นะโอ้ ออกไป ออกไป อยากตาย โอ้ยแสดงมาเฟียเก่งจังเลยเรา นี่ขับ มาเฟียเก่งเนาะเราเนี่ยโอ้ยไปด่านไหนที่นี่มาเต็มจะปัดเหรอปัดตีนะ ใครจะมาสักยังกับเราอีกรถคันนี้เหรอ เฮ้ยดูขับรามแล้วคันนั้นไป อย่าโอ้ยรอ โอ้ยรอติงโนติงโนติงโนอยู่ได้ เอ้ยใครขับแล้วนะ อ๋อมีหมอบีขับอยู่ว่าอยู่ทำไมไม่พังตั้งแต่แรก ยังจะปล่อยรถวันนี้เลยไม่เป็นใครดี ไอ้ตำรวจมาอะไรตีเนี่ย ตีเนี่ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ คิดจะว่ามาตากับฉันนะ มาชนกันเลยพวกฉัน ไม่เกรงใจใช่ไหมไม่เกรงใจใจต้องเข้าโรงพักซะดื้อไม่เข้าละ ปล่อยไป นี่นะ นี่ชอบคนเรามาก โอ้ยรถไม่ ออกไงออกหน่อยคุณตำรวจขวางทางออกไป รถมันชนจนพังหมดแล้ว ตำรวจไม่มีทางที่จะไปแล้วโอ้ได้ ฉันจะให้ปล่อยให้นายไปเอง ไป มา จะขึ้นรถแต่ตามมานายมาด้วย เอ๊ะฉันอยู่ข้างหลังนายนะ ดูบรรยากาศนั่งรถชื้นชื้นบ้านเนี้ยบ้านผมมารวยกว่า ไม่รวยไม่รวยไม่รวยใช่ไหมแต่สำหรับในเกม รวยเกมก็ต้องรวยอยู่แล้วไม่รวย อ้าวขับรถเฉยๆของใครบางคนที่เรียกว่าตำรวจอยู่ โอ้ รถพังแล้วโหลดครับ รถพังจะขอขับต่ออ้าตาย ตายแบบอย่า รถขับต่อไม่ได้แล้วเด้อ วู้ฮู้ เดี๋ยวต้องคิดว่า ว้าว โอเค มาต่อไป FBI เฮ้ยมันรถ FBI เหรอ กดสภาใหม่ก็ได้ FBI โอ้ อันนี้คือคันที่สามแล้วใช่ไหม <laughs> น้องเงากับตำรวจ ตำรวจระเบิดรถเอาซะเลยโอ้ยปวดหนักนะ นี่มันรถคันเก่า นี่ซ่ากับคนกากเหรอ เราช่วยเองนาย นายไม่ต้องกลัวถึงรถนายจะเชยแต่เราจะไม่ปล่อยให้ใครมารังแกคนจนอย่างนายแน่ นี่แหละมาเฟีย มาเฟียอย่างผมจะไม่ลืมคนจนแน่นอน แกเป็นคนรวย แล้วมีหน้ามาอะไรมาทำคนจน แกต้องโดนแล้ว ฉันน่ะเป็นตำรวจนะ FBI ใช่ผมก็รถ FBI แต่ผมก็คือมาเฟียผู้ดี โอ้โอ้รถคันนี้เหมาะสำหรับการหมด อะไรมาแถวๆนี้ ติงหงาติงเงติงเง เฮ้ยรถเหยียบ รถพังเกือบแตกเลยรถ FBI นะเนี่ย มาเฟียขโมยมา โอ้โอ้โดนบีบบีบโอ้ยล้อขับไม่ได้แล้วสภาพล้อไม่ทนดูสิล้อนี่เนี่ยเนี่ยล้อมันติ่งโง่ติ่งโง่ติ่งโง่อยู่ได้เนี่ย โอ้ยมเอายมมันทะลุแตกมาเลยนะผู้ชมทำยังไงกับรถมาเฟียอย่างผมดี โอ้ มาเฟีย เฮ้ย อย่า FBI นี่คือ FBI กัน FBI โอ้ไต reset แป๊บ โอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ใครที่อยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับ ส่วน Police Car ให้ทุกผู้ชมไปลองเองนะครับสำหรับคนที่อยากลองด่านนี้นะครับ Police Car นะครับ ให้ท่านผู้ชมมาลองดูว่ามันจะแข็งแค่ไหน ผมก็ลอง FBI ไปแล้ว สนุกมาก บอกเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้ว เจอบ๊ายบายไม่ BFC เจ้าได้ BFC เนี่ย